กินข้าวเที่ยงค่ะ แต่บ่าย 2 โมงแล้วล่ะ หมูแดดเดียวค่ะ ที่ทำไว้เมื่อคลิปที่แล้ว คือเห็นมันต้มกับมันเหลือ เพราะนางกินไม่หมด เราก็เอามันต้มมา บี้บี้กับแป้งนิดหน่อย ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่อะไรก็ใส่ลงไปค่ะ นวดนวดให้เข้ากัน พอที่เราจะทำเป็นก้อนๆได้ เราก็ทำเป็นก้อนๆนะคะ ก็เอามาผสมกับงาค่ะ ทำเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย ไม่อยากเพื่อง่ายในการเอาไปทอดก็เลยกดลงให้มันแบนนิดหนึ่ง ถ้าเป็นมันสีม่วงน่าจะอร่อยนะคะ อันนี้มันเป็นมันเก่าแล้ว 2-3 วันแล้วใส่ตู้เย็นไว้ นางกินไม่หมดจะทำยังไง จะทิ้งก็ไม่อยากทิ้ง ก็เลยเอามานวดกับแป้ง แค่นี้นะคะ นวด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  แล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับงา ที่แรกว่าจะทำเป็นก้อนๆกลมๆแบบมันอาจจะยากในการทอดก็เลยทำเป็นแบนๆเพื่อง่ายในการทอด ทิ้งไว้ก่อน ก็จะเอาเป็นของทานเล่นนะคะ หยุดยาวอยู่แต่บ้านนะคะ อยู่แต่บ้านจริงๆ แล้วก็ทำโน่นทำนี่ตื่นสาย มะม่วงหิมพานต์ อันนี้เป็นของอาหรับเขาค่ะ จำไม่ได้ว่านี่คืออะไร อันนี้คือลูกเดือย อันนี้มาจากตุรกีค่ะ อันนี้น่าจะมาจากอิหร่าน นึกไม่ออกภาษาไทย แต่เขาเอาเม็ดออกแล้วนะคะ อันนี้แพงมากนะ แต่บางครั้งมันก็ถูก มีน้ำตาลนะคะ ปกติก็เอาใส่พวกต้มยำด้วย จะออกรสหวาน กินเยอะก็ไม่ดี กินน้อยมีประโยชน์ มันสุกแล้วนะคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ มันเทศนะคะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามา นวดกับแป้ง ใส่เครื่องปรุงลงไปใส่น้ำตาล ได้20ก้อนนะคะทุกคน ทุกคนลองทำนะคะ จริงๆทำขายก็ได้นะเนี่ย แต่มันเสียอย่างเดียวก็คือทอดเนาะ กินของทอดมากก็ไม่ดี ใครไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวเกาหลีส่วนมากเขาจะมีแต่ของทอดนะยิ่งญี่ปุ่นมีแต่ของทอดทั้งนั้นเลย สีก็โอเคอยู่นะคะอันนี้จะไหม้ไป อันนี้จะพอแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่ามัน น้ำมันร้อน ปิดดีกว่าค่ะ น้ำมันไหม้อันนี้น่าจะพอดี ทุกคนน่าจะอร่อยนะใครอยากออกหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะลงไปหน่อยนะคะ ถ้าใครมีมันสีม่วงก็ แต่พยายามใส่แป้งน้อยกว่ามันนะคะ ใส่แป้งพอเกาะให้มันเกาะที่เราจะนวดให้มันปั้นได้ อันนี้ปั้นไม่ ใหญ่ปั้นเล็กๆนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ต้องให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อน ปกติก็ไม่ค่อยกินของทอดเท่าไหร่นะคะ ถึงซื้อเครื่อง ฟิลิปเครื่องไอ้อันนั้นมาทอด นี่ก็ อร่อยนะคะ แต่มันร้อน หอม งา อร่อยค่ะอร่อย